เติมอำร้อยกันก่อน
โดยโดย
ไม่ว่ากัน
อ่า
อาวุธกับสื่อเป็นพวกผลไม้
มาจะค้นช่างนี่มี ห้าบ่
อาทางเมีย
โอ้ห้าทั้งมีใส่
สบายดีเด้อ
อ่ากับข้าว แกะสู่ช่างเพิ่นกินเด้อ
โดยขอบใจเด้อ
โดย
ภาษาได้บุญเอามาเติมอีกก่อน
โดย อ่า
หัวสร้างหลายคนผู้รวย
โดย ไปเอาอีกไป
รักของคน
โอ้นี่เลย
อ๋อ
เอามาบ่น้อย
เอาในคู่เด้อบ่แม่นจานเด้อนี่
โอ้สิฮอดสิฮอดบ่าย
อ่าอ่า
ย่างก็เลย
โมงนะ
อ่าโอ้
หอมอีหลี
ไอ้ของบ่ไล่
เอาเนาะพี่น้องเปิดภาพมาบัดนี้กับป้าโท ทางช่าง เพิ่นมาเทพื้นแล้วบัดนี้พี่น้อง กลับทักทายสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุคู่สุคนเนาะเพราะว่าอยู่ในและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ไลพะลุยคือเก่าพี่น้องเลย
ซื้อเครื่องของ
อ่าโทโอ้
แจกจ่าย
เฮ้ยอยู่
ครัวเนาะ
โอ้ อืม
มา
อืม
ครอบครัว
อ่า
น้องไส้พี่น้องเนาะเห็นว่าทาง
โอ้ อืม
เอ่อ บางคงเนาะเลย โอ้ก็ทางสร้างเพิ่นมาเฮ็ดให้เด้อว่าซั่นเนาะ
เท พื้นแล้วเนาะพี่น้อง
ซื้อน้ำเย็นๆมาให้เด้อว่าซั่นพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าต้องเอาไล่นี่
อืม
กองกองแกงมาแล้วบ่เนาะเนาะ
อีหยังเนาะเราสบายดีเด้อ
เพิ่มเรียบร้อยห้าสิบเนาะ
โอ้มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวไปเอากันเด้อเสยเด้อ
เดี๋ยวเอาเพิ่นเด้อ
โอ้ย
พี่น้องเนาะ
ไปเอากัน เอาเอ็มร้อยก่อนพี่น้องมาให้ตั้งสร้างเพิ่นก่อนเนาะ บูว่าสร้างเพิ่นมาจากคนเนาะพี่น้อง อะไรชื่อมา ห้า ปองห้าขวดเนาะเอ็มร้อยพี่น้อง
ได้ประมาณ สามคูณสามหมดเผื่อสามคูณสองเนาะ ประมาณนั้นโอ้โหสร้างเฮา เอาสบายดีนะสร้างเด้อ
สบายดี
โอ้ยสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี อืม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 กินข้าวกินน้ำแล้วบ่สร้าง
ยังกำลัง จะกินแล้วหมดปูนนี่
เปิดปูนนี่ก่อนเนาะ
อืม
โดยโดย
โอ้เพราะว่าเพิ่น
มันกระเทือนเลย
มันกระเทินเพื่อปูนแห้งได้เนาะ
โดยโดย
เนาะ อ่าทางเราได้เติมเอ็มร้อยกันก่อน
กัน โดยโดย
ไม่ว่ากัน
อ่า
เอาวนกับสื่อขนมพวกผลไม้ที่นำมาฝากเจ้า
มาจะค้นช่างนี่มี หาบ่
ห้าทั้งเมีย
โอ้หาทั้งเมียเนาะ
โดยโดย
อืม เติมแล้วบ่มันนี่
อ๋อโทรมา
ยัง
ฮะ
ยังบ่กินข้าว
เติมเอ็มร้อยห้าสิบแล้วบ่
ยัง
ยังเนาะ
โดยโดย
อ่าซื้อเอ็มร้อยมาฝากเนาะ
ใจใจ
หน่อยอ่า
เอาเด้อ
หาคนเนาะ
เด้อเด้อ
อ่าแบ่งกันเอาเลย
เอา เรา
อ่า
โอ้
มาเริ่มแต่ง่วงเลยช่าง
ยัง
แต่เศร้าหัว
โดยโดย
โอ้
แล้วบ่มันนี่
ยังบ่
บ่แล้วเนาะ
บ่แล้วบ่ อืม
ประมาณสองมื้อบ่แล้วนี่เนาะ
หน่อย
นั่นแหละ
มือหนึ่งมือหนึ่งมือครึ่ง จะได้ประมาณครึ่งหนึง
ประมาณครึ่งนึงนั่นแหละ
อืม
หน่อย อ่าอ่าอ่า
แต่ประมาณหกคูณเก้านะมือหนึ่งเนาะ เราหกคูณเก้าก็เพื่อนนำอะไรเนาะ
แม่น <laughs> หกคูณเก้านี่ถือว่าแล้วได้บ่บุญ
อ่า กะสาม
ป้าเอ็มร้อยป่ะ
หกคูณสามเนาะ
เต็มร้อยเลยหันเด้อ
คูณสาม
เติมที่เอ็มร้อยห้าสิบ
อืม อืม
ได้เด้อเอ็มร้อยเด้อ
อืม
เติมพลังก่อนเด้อพี่
ร้อยเด้อ
เติมพลังก่อน
น้องเด้อ เนาะ
อืม
หรือว่ากินข้าวก่อนจะเติมก็ได้
กินข้าวก่อน
อ่าแต่มาว่ากินเต็มร้อยว่าบ่อยากกินข้าวได้หาเนาะ
อืม
เด้อเด้อเด้อ
อืม
ชื่อข่อยชื่ออ้อมมาอยู่เลยเดี๋ยวเอาเอามาให้เพื่อนนี่ก่อน
บ่ อ่า
ชื่ออ้อมมาอยู่
อืม วุ้นกระซื้อ ก็เล่าไว้ตั้ง
เอาอ้อมมาให้เพื่อนก่อนเพื่อนเอาไงให้ มาเป็นโค้งหาข้าวหาน้ำเพื่อนกินกันเนาะ
ใช่
อยู่เสียอะไรเนาะบัดนี้ อ้อมนี่นะ ต้องใส่ ในนี่ได้นี่เนาะ
หากันมาตรงเรียนบ่
มาแต่เมื่อกี้นี่แหละ
โอ้
วันสบาย
เราจะไปอีกรอบเนาะ
สบายดีน้องไส้
สบายดีเด้อ
กับข้าว แกะสุชางเพิ่นกินเด้อ
ใจขอบใจเด้อ
หน่อย
ภาษาได้บนเอามาเติมอีกก่อน
หน่อย อ่า
เพราะว่าสร้างหลายคนพี่น้อง
หน่อย หน่อย
สี่คนแล้วพี่น้อง
หาสิเลิกเฮียนเนาะ
เลิกแต่เมื่อกี้นี่
เลิกเมื่อกี้นี่
โดย
มีแต่สิไปต่อแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
กินกินข้าวแล้ว
ยัง
ยัง อืม พอดีแล้วกินข้าวกินน้ำเลยฮะ หาชูช้างเพิ่นกินเลย มีเห็ดเห็ดยังชูช้างเพิ่นกินมานี่
คุณอาหารอยู่พุ่นแล้ว
อาหารอยู่พุ่นแล้ว
มะเขือ
อืมมะเขือ อาหารชูช้างกินคือมะเขือโอ้ข้าวห่มปะ มาไวได้นี่ แดดดิน้องไง
ยูทูบเป็นบ่
ฮะ เออกินยูทูบพอละ มันจังสบายมันจังเย็นเนาะ
แปะแกะไปเลยแต่เรา
มาใส่
นี่
ปลาดุกแล้วก็ห่อส้มเนาะแล้วก็ข้าวเหนียว รวบรวมกันแห่งทางกินได้
ถามมาใครยังกับข้าวชูช้างกิน มะเขือวะ
เขือ
คุณมะเขือ
สุกเลย
พอดี บ่ได้เป็นหน่วยได้เลย
เอาติดหมักระเบิดเลยจ้ะ
มาเด้อช้างเด้อพักกินข้าวเด้อ กินข้าวกินน้ำกัน
ไหนไหนกับข้าวให้ช้างกินนะ
เอาเอาสบายดีเด้อทางจานเนาะ
อันนี้บ่
นี่เด้ออาหารช้าง
มียังเหรอคาเป็ด
สบายดีเด้อ
ปิ้งเป็ดเลยสบายดีสบายดีอ่า
ปลากระป๋องบ่อเตียงทองนะ
ปลากระป๋องบ่อเตียงทอง
นี่แหละเอาข้าวมาสมทบซอยเนาะ
เจียว
อันนี้บ่
เจียวยังไงนี่
ยังไม่ได้ใส่น้ำ
แล้วก็ปวดใส่แล้วค่อย
ยังไม่ได้ใส่
แสบท้องบีดๆด้วยนี่เนาะ
ได้ได้พิจารณา
เอาแกะแกะ หาถ้วยหาบ่วงมาแกะ คือเพิ่นกิน
ดมดูหมกพริกมันบูดหรือวะ
ฮะ
หมกพริกมันดมมันดม
บ่บูด
เนาะ
เดี๋ยวกินข้าวน้ำกันเด้อ
เอากระโตกน้อยโพด
โตคักคักแค่นี่
กระโตกน้อย
บ่
คือมันจะจวดหนูยามนี่เนาะ
วาย
มันคักในยามหอนแดด
คนก็ยังมัน
อันเดียวนี่บ่ถ้วยนะ
เอาอีกถ้วย
แต่เอาอีกไป โอ้นี่เลยเอามาบ่น้อย
เอาในคู่เด้อ
สิฮอดสิฮอดบ่ายโมงนะ
โอ้
หอมไปดิ
ไอ้ของบ่ไล่ยังนี่
โดย
มุกขมองบ่แม่นเนาะ
อ้อมอ้อมไก่บ่ล่ะครับอ้อมยัง
ไปหมุนมาแต่ใช่
โอ้ยังอันนี้
โอ้เบื้องนั่นก็ได้
แห้งแล้วไปตัวน้ำ
ไปหมุนมาได้ใช่นี่
รถก็
อันนี้สร้างอยู่ในบ้านเฮานี่บ่อ้ายบุญคง
โดย
โอ้ เพิ่นเอาน้ำเท่าไรเทบดนี่นะ
สี่ล้าน
สี่ล้าน
สี่ล้านอ๋อ
มันก็พอจ้าง
โอเคอยู่เนาะ
ใหญ่เนาะ
หน่อย
กว้างพร้อม
ได้แม่เจ้ามาแล้ว
อืม ก็ไวแล้วนี่เนาะมึงแน่ช่างสี่ห้าคนโหอ่า
มันยิงก็มีเนาะ
หน่อย
ซอย โอ้นาอยู่ได้หนึ่งสิบโปจัก
พี่น้อง
สิบเส้นนี่
สิบสาวหุ่นจักเขา
สิบ
สิบนี่ละ
ประมาณสิบเส้น
จักเด้อ
มาเด้อมาเด้อช่างเด้อกินข้าวเด้อ
จะได้
คือว่าอะไรมันนั่นน่ะ เบื้องนั้นสูงเบื้องนี้ต่ำนะ
เอาออกจากกระโตกรถเป็นยังไงใช่
ไม่ตู้ใส่เป็นหัว นับก็ได้
เดี๋ยวนายช่างจ้า
จ้าปะไหนหน่อย
แล้วได้จ้าไปนะจ้าไปดอกใหม่ปะไหนนี่
จ้าจ้าเต้ย
จบแล้ว
ปอเป้อันที่มา
เพิ่นจะไปกินอยู่พุ่นบ่
เออไปกินอยู่พุ่น
อืม
ย่อไปก่อน
ย่อไปให้เพิ่นกินอยู่พุ่นก็ได้เนาะ
เดี๋ยวแม่จะเอามาหลายถ้วย
อ่า ย่อไปรถน้องชัย
อันนั้น ให้
กินรถชื่อเจ้านานชุข่อยกินมาแล้ว
ใส่กินแล้วบ่
โอ้ย
นี่แต่ว่าน้องชัยสิกินก็แบ่งไว้หรือว่าไปกินปินรวม
แบ่งให้สร้างกินต่างหากให้ใส่ต่างหาก
กินหรือว่าจะกินร่วมเพิ่นได้บ่
พูดเขากินอยู่เฮือนพูด
กินอยู่เพื่อนก็ค่อยค่อยแบ่งค่อย
ว่ารักอายเห็น
อ๋อยังอาย
ตามเขา
ใส่ก็แบ่งไว้ลูก
เจ้าก็แบ่งไว้ หรือว่าเจ้าอยากตัวใดเจ้าก็เอาไว้รถ
เอาตัวนี้
เออเจ้าเอาตัวนี้เจ้าก็เอาไว้เออที่เหลือก็เอาไว้ให้
น่าไม่แบ่ง
สร้างเพิ่น
อ่าจึง
เอาเอาเยอะเลยเลยนะเอาเยอะเลย
อืม
เอาสมเอาไว้เออ
แจวเอาไว้บ่แจวฮะ
น่าจะ เดาอะไร
อันนี้มันเท่ามาเดาเลยกินเนาะ
ทำอะไรเนี่ย
เดาอะไรกันไหน
กินรถกินรถชุค่อยกินแล้วชุค่อยกินแล้วก็มา
เอาสบายดีน้องดาวเด้อ
อ่าสบายดี
เอา เอาอย่างที่เลยคือไหน
อืม
กิน
ซีมซีมมึงดูแซ่บบ่
ใช่ตัวนี้นะ เขาในชาติ
คือมาแต่
ทั้งว่ามันคงกินแล้วบ่ กินแล้วเนาะ
นายชาติ
โอ้ยมียังคล้ายๆบ่มีใบตองลาย
เพิ่นเอาออกนำเด้
อันนี้ถือว่าลาย
นี่จานละเอาไอ้ดอย
ไปลอกมึงเลยไปแล้ว
โอ้
ตามไรตามไร
เด้ขึ้นกินอยู่เฮือนนี่ก็ได้นี่กินอยู่เทิงกันก็ได้
ใส่
อ่า
กินเฮือนงามนี่
ขึ้นกินนั่งกินมึงดูเฮือนงามฮะ
สูตรเสิร์ฟสร้าง
หากินเหรอเนี่ย
เอาแม่
เอากิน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 
กินกินกิน
ไปกินมาเลยค่อย
นึ่งแล้ว
บ่
ได้นะเขามากินกัน
ถ้ากินปลาปิ้งปลาเจ้าหมู่บ้านนี่คืนนี่เมื่อนอนรับปัญญังเนาะอิ่ม บ่กินบ่บ่เตียง
เอาไหม
บ่กินบ่เตียง
กินบ่บ่เตียงใช่
บ่เอาบ่เตียงสักนึงอ่ะ
เบิด เบิดแล้วบ่
หมดแล้ว ยังประมาณแพ็คนึงบ่
อืมโอ้ถือว่าโดนเติบเลยเนาะ เกือบสองเดือนนะพี่จัก
มากินข้าว
กิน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 
แม่อะไร
อ่ากินกินนะ แช่บ่น้องชาย
โดย
เอามากินข้าวเด้อ
เอาเชิญเชิญเชิญ
ใช่ละบ่เรา
ผู้ไปบังสร้าง
เมืองช้าง
จะเล่า จะเล่า กินข้าว กินข้าวมากินข้าวกินน้ำ
คุยน้อยได้จะกินแล้วบ่ได้น้อยนี่
กินแล้ว
ห่อนเนาะ
โดย
พ่อสร้างเพิ่นมือกินอยู่เฮือนบ่นะ
โดย
ย่างมาเฮือนแล้วพี่น้อง
กินเฮือนเพิ่นเองนะ
กินอยู่เพื่อนเพิ่นเองเด้อ
โดยแม่
แบบญาติพี่น้องกันเองบ่หรือว่าคนพี่น้องเนาะ
ไปน้อง
ใครอยู่ดอกเนาะเพิ่นมาเฮ็ดให้ไอ้น้องก็เว้ากันง่าย
เนาะ
พี่น้องเอ้ยเนาะเมียเฮาก็บอกกันดีเฮ็ดแบบกันเองหั่นนะเนาะ
โดย
บ่หายบ่เครียดหยัง
อืมมีจังตัวใดบ่งามก็บอกกันเฮ็ดช่วยกัน
เนาะ
คาดว่านี่ถ้าคนนี่เต็มที่สองมื้อเนาะ
เนาะ
อย่างไวอย่างสักสองมื้อ
ชานั้นจะนี่โยก
อ่าซ่าน้ำ
อยู่ดินขึ้นนะติ
ขึ้นเด้มัน สูงอยู่ลุ่มพี่น้องรถขึ้นบ่ได้มันโน่น
ดินมันยังบวมอยู่
บัดยามฝนนี่ก็ต้องขุดคลองได้เจ้าบาด
โดย
ใช้ท่อได้
ใช้ท่อได้คันบ่ใช้ท่อบ่ได้แล้ว
อืม หรือว่าเฮ็ดครัว
เนาะ
เนาะครัวข้าง
เนาะ
มาแม่ไปละ
เอากินกินกินแล้วค่อย เอิ้นค่อยเรื่อยค่อยให้เด้
แม่นบ่กินฮะ
เอากินแล้วกินมาแล้ว
นั่งกิน
เนาะ
ให้ใครบ้างนะ
ให้ได้เอิ้นเรื่อยนี่ค่อยให้ได้ค่อยค่อยเคยได้ค่อย เอิ้นค่อยอยากเด้ ค่อยว่าค่อยบ่บ่อยากค่อยว่า
เขาอยากแบบว่าเขาอาจจะบ่อยาก
แม่น เจ้าเจ้าเจ้าเคยบ่ เอิ้นบ่อยากก็ยังเอิ้นบ่อยากก็ยังเอิ้นให้ค่อย เดือใจเด้
ตอนเช้านี่กินจังมุ่งเขาเนี่ย
เขาตอนเช้าบ่
เลย
แปดโมงครับตอนเช้า
พอเจ็ดโมงไปโรงเรียน
แปดโมงเนาะ เสียยาตอนนี้
เก้าโมง
ปลูกปลูกแล้วว่าผักอ่ะ
นั่ง
เสียงานได้แล้วบ่
เสียหน่อยนึง
พี่น้อง
เสียเรียบร้อยแล้วก็
แดด
นั่นคุดบัดนี้ มันแดดนะ
ทั่วช่วงแรงๆถึงเฮ็ดก็ได้ มันแดดช่วงนี้
บ่ได้แดดเลย
อืม
อืม
เนาะหลังจากเทนี่ไปนี่มีกับวันที่ ที่ที่สี่เนาะ
ที่สี่ที่สาม
ที่สามบ่มานี่
เลย
วันที่สาม วันที่สี่เทแล้ว ที่สี่ที่ห้าถือว่า
อืม
อนามัย
เลย
พื้นตารางเรียบร้อย
อ่า
เนาะ ขอเฮ็ดขอสร้างขอซาไปเพื่อสิฮอดมือ ขึ้นเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็มก็โอ้พี่น้องเนาะถือว่าสะอาดสะอ้าง
กินข้าวบ่นะ
วันที่สิบสี่เนาะ
โดยโดยมีตาดี แม่น
อ่า
โอ้มาบัดนี้สลับภาพมามื้อนี้สบายีดีสบายดีเด้อทาง
กินข้าวได้บ้านะสบายด
โดยสบายดีสบายดีโดย
สบายดีบ่าวไลแล้วก็บ่าวบุญ โดย
อ่า
อ่าตัวทานอาหารเที่ยง
มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
ทาน
โอ้ย
ทานอาหารเที่ยง
โอ้ กินข้าวยังอะนะขัวยังอะนะ
จักขัว
ขอบใจ
ขัวไก่
แม่นบ่ขัวไก่
แม่น
ข่อยผู้ชื่อมาข่อยก็ยังบ่ฮู้ว่าคืออิหยัง
อ๋อบ่ไลซื้อมาบ่
<laughs>
อ๋อ
เอามาเลยวะ
เออเด้อ
เบิ่งคือสิเป็นตาแซ่บหั้นนะก็เลยซื้อมาฝากน้องเพิ่น
เอ้าแม่ย่าน้องไส้น่ะขึ้น แม่ย่าน่ะเป็นใบแผลแหว่อยู่ฮะ <laughs> ที่น้องน้ำบ่ เจ้าบ่ลงไปไปไปพังไว้นะฮะ
พ่อ
โอ้พอเจ้าก็เดี๋ยวว่าเจ้าลงไป
คือ คืออิหยังอะนะ
อย่าคืออันปลาหมึกแห้งเฮ้ย
ปลาหมึก
<laughs> คือปลาหมึกแห้ง
ฮะ
ปลาหมึก
ปลาหมึกว่ะเออปลาหมึกมันขึ้นมาหายใจเนาะ <laughs> มันห่อนแดด
แม่
ยังเพิ่นเอาเพิ่นเอายังลงไปไว้
สงสัยบัวเนาะสงสัยจะเป็นบัวพี่น้อง
อืม
นกบัว
บัวหมาก
อืม
จะสิ
บัว
จะสิติดหรือบ่ติดก็บ่ฮู้กันเนาะพี่น้อง
อ๋ อ
ถ้าว่ามันติดนี่บ้าหมากเต็มหนองเลย
โอ้
งาม
แมนเต็มหนองเลยมีแต่ใบพัก <laughs>
อืม
เฮ้ยจ้ะกินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
โอ้หลายเติบแล้วนี่เนาะเปิดอะปั่นหนึ่งพี่น้อง
โอ้เต็มทงยางบ่เมื่อกี้นี่
สิบพันกีบก็ซื้อมาเปิดเลยเราเห็นผู้เดียว
โอ้น้องใส่เฉพาะแล้วจังอัน
กินน้ำพ่อ
อ่า <laughs> ขออยากสิ
คุณมือนี่จ้อยขึ้นเนาะบ่แม่นจ้อยแล้วจ้อยขึ้น
โดย
จ่อยขึ้น
จ้อยขึ้น
อืม
คอยอุตส่าห์กินข้าวมือหนึ่งเทื่อหนึ่งกินแต่หมี่
กิน
อืม
ไม่ได้กินข้าว
แต่มี่
กินมี่ก็อ้วนคือกันนั่นแหละ
บวมได้กินมี่นี่กินมีได้บ่ดีได้บวม
บวมนะ อืม
บวมเป็นอึ่งลึงอยู่
คือคนกิน
อืม อืม
สวัสดีเด้อ
โอ้ยสวัสดีโอ้
แม่ก็คือฟัง
มา
น้ำ น้ำเด้อ
อากาศร้อนๆแบบนี้มันต้องเหมาะน้ำต้มพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องเหมาะน้ำต้มเนาะเอาแม่นน้ำก้อนแม่นบ่น้องใส่
อืม
แม่น
อ่าน้องใส่เรากินแต่น้ำต้มเหรอยามร้อน
เหมาะนำฮ้อน
อืม
คือตกนรกไปเลย
อืม
เคยแล้วพ่อคือว่าได้ ได้นี่
เจ้าจะเบิ่งจะเบิ่งใน หนังมาบ่
แม่น
เบิ่งหนังหลายนี่แหละ
อืม เบิ่งหนังได้ตกนรก
อย่าเบิ่งหนังผีไรเด้อจะได้นอนบ่ได้เด้
อ๋อเคยเคยเบิ่งหนังผี เคยก่อนนอนเคยเบิ่งหนังผีแล้วฟัน
<laughs>
เขาเบิ่งหนังผีแล้วฟันนะ
โดยโดย
เจ้าเจ้าขึ้นมานอนอยู่นี่เด้อบ่น้องชาย
โดย
อืมนอนแล้ว
อืม
มาซานะบ่าวขอไม้แหน่เดี๋ยวไปรีวิวพื้นตารางให้
อืม
เอฟ ซี มันเบิ่งก่อนเด้อให้น้องใส่เพิ่นกินข้าวถ่าเด้อ
อ่า อ่า
โดยรีวิวที่หนึ่งคำหนึ่ง
โดยโดยโดย
อืม
อยู่ทางบ่จอนพี่น้องสบายดีสบายดี
สบายดี สบายดีทางมาบุญสบายดีทางบ่าวไร
โดยสบายดีสบายดีโดย
สบายดีบ่าวน้อย
สบายดีทางปจรโอ้ได้
อ่าทางน้องไซสบายดี
อ๋ออย่างเด้นี่เนาะ
โอ้ยสาว
ได้อีลุงพุงปั่วมาพี่น้อง
ซื้อขนมมาฝากน้องไซเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ใจเด้
อ่า
อ่ากำลังพากันกินข้าวได้หยังกินเนี่ย
อ อาหารบ่อะไรสิ
อาหารบ่ไร
ได้
อิหยังนี่
<laughs> จักกี่บ้ายังคอยก็
ผัดหรืออิหยัง
<laughs> ผัดไก่หรือขั่วไข่ขั่วไก่นี่แหละฮะ
ผัดไก่เนาะ ข่อยก็มีคือกันเด้อน้องไส้นี่คือโรค
ไก่บักโจบ่
ของหวาน
อันนั้นยาดีเบาหวาน
อ๋อ
<laughs> ยาดีเบาหวานน้องข่อยเอ้า
บ่แม่นไก่บักโจบ่ขอบใจ
ฮะ
บ่บ่แม่นไก่
เด้อ
โอ้ยเจ้าว่ามายังสิเอาเบิ่งดู
จะว่ายัง
ขนม
บ่แม่นขนม
บ่แม่น
คือข้อไก่นี่
คือคอกไก่
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเจ้าว่ามายังอะนะฮะ
ไก่บักโจน มันปลุกให้ลุกแต่เช้ามันหยังเนาะ
มีหยังเนาะเคยกินอยู่บ่
บ่เคยขนมบ่
อ่ะลองซีเบิ่งเอา
เอามา
ลองชิมเบิ่งหัวฉัน
พี่น้องอือ
ทางสาวดาวบ่เคยกินบ่
หอมบ่
บ่
หอมบ่
บ่ว่า
ก็บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็นซับ
จะดมมึงดู
บ่เคยเห็น
ตายบัดนี้เนาะ
จะดมมึงดู
บ่น้อยคิดว่าอันทาง
มันจะกินได้บ่
ลองดูลองดู
ได้ ถ้ามันกินบ่ได้ก็ไปบดใส่หงสีเด้อมันแข็ง
อ้าว
เอามันออกมาเป็นตอนคือหำนี่
อืม
จ้ำกินบัดนี้
ผู้เฒ่ามากกินแท้ๆเนี่ย
แม่นของผู้เฒ่าแต่ว่าผู้หนุ่มก็กินได้
กินกินกินกับข้าว
แม่น
เด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินกับข้าวเวลาบ่มีแนวกินก็พอได้แก้ขัดได้อยู่ได้
อ้อยอ้อยมัน
แม่นน้ำตาลน้อย
แม่น น้ำตาลอ้อย
น้ำตาลก้อนแต่
อืม
เพิ่นผสมพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันขึ้นยากคุมื้อนี้
อืม
เพราะว่าต้นมันสูงเขาว่าสิบักก็คือสิดักพี่น้อง บักบ่ได้
อืม เนาะ
กินได้แต่หมากมันนั่นแหละ น้ำอ้อยพี่น้องปนน้ำตาลก้อนนั่นแหละ ยาดีเบาหวาน ยาดีเบาหวาน
เป็นจั่งใดเป็นจั่งใดน้องชายแซ่บบ่
แซ่บบ่ หวาน
อ่าต้องอ่า
มันหวานนั่นแหละคือน้ำ
มันหวานคัน
ต้องกินกับข้าว
ตาลเนาะ
คันบ่าผู้ใดผู้ใดมักหวานก็ แซ่บเนาะ ก็
อันนี้ไปให้ตู้เด้อเ
แม่
อืม
พราะว่าเจ้าบ่กินก็ไปให้ตู้ฝากตู้เพิ่นนั่นแหละ
เจ็บแขวกิน
อืมแต่
กินแล้วเจ็บแข้ว
เคยกินกับข้าวด้วยตะกี้
แม่นข้อยก็เคยกินคือกัน
แม่กินกับข้าว
แซ่บเลย
เคยกินกับข้าว น้องไซเพิ่น <coughs> ยันเป็นโรคเบาหวานเพิ่นสิกินดอกพี่น้องเอ้ย
อืม
ถ้าไปต้องไปให้ตู้เพิ่นบ่แหละตู้เพิ่นอยู่เรือนเนาะพี่น้องเอาฝากไปให้ตู้เด้อเด้อ
เอาเอาซะเนาะ โอเคจะเดี๋ยวให้ทั้งบ่าวจอนบ่าวน้อยเพิ่น คุยกับน้องไส้เพิ่นก่อนเนาะ
โดย
โดยสำบายดีเด้อโดย
โดย
สบายดีบ่ไร
โดยโดย
ใจ
เด้อ
อ่าโดย
โดย
เอาเนาะพี่น้องเอ้ยว่าทางสร้างเพิ่นก็พักแล้วพี่น้องเอ้ย พัก กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะ ซ่ากันคนดินขึ้นมานี่แหละพี่น้องเอ้ย มันต้องใช้เวลาแน่เนาะใครอยู่ดอกเพิ่นหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยซอยกันคนเขาเดียว แป๊บๆก็แล้วเนาะ อ่า
สี่ที่ห้าโอ้
เทแล้ว
เป้าแต่ว่าเฮ็ดเย็นไปได้แต่งานละเอียด ไปดอกพี่น้องกันเองพี่น้องเอ้ย
ได้ อ่าโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทั้งบ่ได้ก็จะได้ขอจบคลิปลงไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเนาะที่เข้ามาติดตาม ให้กำลังใจทั้งสองมาไล่พะลุยเนาะรับที่นี่ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดี